สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ โดยจะมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่ทั้งไพ่ทาโร่และไพ่โชคดีมีสุขจากทั้งสองสำรับเนี่ยคุณนำไปปรับใช้กันได้ มีคำแนะนำจากลูกเต๋าออราเคิลค่ะ สำหรับสีมงคลค่ะพฤหัสบดีนี้นะคะต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะใช้สีเขียวยกเว้นคนเกิดวันเสาร์เสริมดวงเรื่องการงานเรื่องความสำเร็จในสิ่งที่เราทำนะคะใช้ฟ้าใช้น้ำเงินค่ะยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ ส่วนการเงินโชคลาภจะเป็นสีแดงนะคะยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ค่ะพฤหัสบดีนี้หลีกเลี่ยงสีม่วงค่ะ เป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้น เราเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ ไพ่โชคดีมีสุขค่ะ เลข34นะคะเป็นเลขจากหน้าไพ่47และ89สำหรับทาโร่ค่ะคนเกิดวันอาทิตย์เลข6นะคะ The Lovers ค่ะเลข6ค่ะ6ถ้วย เลข8ค่ะ8ถ้วย การงานค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้ให้พยายามเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมการประสานงานการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราอยากทำงานกับคนนี้คนแต่เขาอาจจะไม่อยากทำงานกับเราหรือว่ามีคนอยากที่จะมาทำงานกับเรามาขอความช่วยเหลือนะมาประสานงานมาทำงานเป็นทีมร่วมกันแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันอยากทำคนเดียวมากกว่ามันเป็นความขัดแย้งในใจซึ่งนะเราจะใช้ความรู้สึกไม่ได้นะคะเราต้องดูด้วยเหตุด้วยผลนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะ่ะตามหน้าไพ่ต้องบอกว่า คนใกล้ชิด connection คนรู้จักนะคะจะนำสิ่งดีๆในเรื่องของการงานนำทางเลือกดีๆมาให้เพราะฉะนั้นขอให้เปิดรับนะคะเปิดรับไอเดียความคิดหรือว่าความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะพอเราเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะมันจะทำให้มันมีสิ่งดีๆโอกาสในการเติบโตโอกาสที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นจะมีสูงนะคะเรียกว่า2หัวดีกว่าหัวเดียวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะแต่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าดี เรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยดวงแข็งวันนี้นะคะเอาตัวรอดได้ทางการเงินในทุกสถานการณ์ด้วยดวงตัวเองด้วยนะคะเรียกว่าต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีคนอื่นนะคะบางทีค้าขายคนอื่นก็ย่ำแย่ลูกค้าน้อยแต่ตัวคุณรอดปลอดภัยนะคะเอาเป็นว่าดวงแข็งนะคะมีจับจ่ายใช้สอยดูแลตัวเองได้ดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนในครอบครัวได้ไม่มีปัญหานะรวมถึงนะคะคนที่เป็นเจ้าหนี้นะคะนะมีลูกหนี้ที่เรียกได้ว่าเหนียวหนี้เนาะทวงก็ไม่ได้สักทีวันนี้ทวงไปอีกทีนะคะมีโอกาสที่จะได้ ได้รับเงินคืนมานะคะถึงแม้ว่าบางส่วนแต่ว่าก็ยังทำให้เรารู้สึกว่าเราพอใจนะคะหนี้ไม่สูญนะ ในเรื่องของความรักความรักจะไม่เด่นนะคะนะสถานการณ์ไม่ค่อยแน่นอนนะคนโสดวันอาทิตย์ก็นะอยู่แบบโสดๆน่าจะมีความสุขที่สุดละนะบางทีอาจจะเหงาหน่อยหรือว่ามีเรื่องมีราวในใจนะมีความรู้สึกไม่สบายใจบ้างบางทีอารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะแต่ว่าสถานการณ์ความรักต้องบอกว่าไปคาดหวังไม่ได้เพราะบางทีมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวทำให้เรายิ้มเดี๋ยวทำให้เราหงุดหงิดนะมันเป็นอะไรที่ไม่เด่นในวันนี้นะคะก็ดูแลหัวใจตัวเองนะอยู่แบบมีความสุขดีที่สุดความรักคนมีแฟนมีคู่ค่ะ วันนี้ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะบางทีอารมณ์เราก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหรือบางทีเราต้องรับมือกับแฟนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพราะฉะนั้นต้องประคับประคองมองในแง่ดีนะคะมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเอ๊ะนะไม่ค่อยสบายใจนะไม่มีความสุขแต่ว่า มันควบคุมได้นะคะขอแค่เรากระตือรือร้นที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กระตือรือร้นที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเขาเรียกว่าให้มันราบรื่นหน่อยนะคะเรื่องการควบคุมอารมณ์นี่สำคัญนะคะ เรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพนะถือว่าแข็งแรงนะคะแต่ว่าไพ่ก็แนะนำให้คุณออกกำลังกายบ้างนะคะบริหารร่างกายบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพมากกว่า ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของคำพูดการเจรจาการสื่อสารนะคะอะไรก็ตามแต่เรียกได้ว่า พูดแต่สิ่งดีๆนะคะอะไรพูดไปแล้วแล้วมันจะส่งผลกระทบที่ไม่ดีเงียบไม่พูดนะคะพูดแต่สิ่งดีๆแล้วมันจะนำสิ่งเขาเรียกว่าปากเราเนี่ยนะจะนำโชคลาภนำพาสิ่งดีๆมาให้เรานะคะเพราะให้ความสำคัญกับคำพูดค่ะ คนเกิดวันจันทร์ 4 5 ค่ะ11 และ 6 7 Temperance นะคะ14ค่ะ ราชาเหรียญ ราชาดาบค่ะ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ก็อาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องปรับตัวในเรื่องของการงานนะคะจริงๆแล้วไพ่ดีทั้ง2ใบนะคะการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะเพียงแต่ว่าตัวเราเองเราต้องมีการปรับตัวนะคะอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันต้องเขาเรียกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนนะคะคนรอบข้างเปลี่ยนต้องได้ไปทำงานในสถานที่ที่เราไม่ชินเราไม่คุ้นเคยทำงานร่วมกับคนที่นะไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนประมาณเนี้ยนะคะหรือบางทีสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนนะคะในรอบด้านเนี่ยนะทำให้เราต้องปรับตัวนะปรับตัวปรับมุมมองปรับแนวคิดนะแต่ว่าตัวคุณเองเรียกว่าสามารถที่จะปรับได้นะแต่เราเองเราไม่สามารถที่จะทำสิ่งเดิมๆคิดแบบเดิมๆได้นะมันอาจจะทำให้งานเราไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าแต่พอเราปรับปุ๊บนะคะนะทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์นะคะปรับตัวไปตามสถานการณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะงานเติบโตก้าวหน้าและก็สำเร็จนะคะ เรื่องของการเงินดีมากนะคะขอใช้คำว่าหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองในทุกอาชีพนะคะนะคนที่ทำธุรกิจคนค้าขายพวกนี้นะคะเรียกว่าวันนี้นับเงินไม่หวัดไม่ไหวเนาะนะดูแลตัวเองได้ดูแลคนใกล้ชิดได้นะคะนะการเสริมดวงในเรื่องของการเงินของคุณวันนี้นะคะนะความกตัญญูค่ะนะดูแลผู้มีพระคุณดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพวกนี้นะคะนะการดูแลผู้มีพระคุณของเราเนี่ยจะช่วยเสริมดวงนะคะเรียกว่าทำอะไรก็ได้เงินได้ทองเนาะ เรื่องของความรักค่ะความรักอาจจะไม่เด่นนะคะวันนี้มันเป็นอุปสรรคมากกว่ามันทำให้ต้องเหนื่อยอะค่ะคนโสดนะคะนะเอาเป็นว่าบางทีปัญหาเราปัญหาเรื่องอื่นๆนะมันสำคัญมากกว่าเรื่องของความรักนะคะนะไม่ว่าคุณจะโสดแบบไหนก็ตามแต่นะคะนะจะเราชอบเขาหรือเขาชอบเรานะคะก็ยังไม่มีแนวยังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรที่จะส่งสัญญาณบอกว่ามันจะสำเร็จนะคะจีบก็ยังจีบไม่สำเร็จนะคะมีคนมาชอบเราเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างเราก็ไม่ได้ชอบนะคะคือจริงๆแล้วเรื่องอื่นมันสำคัญกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะนะเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปว่ากันเรื่องความรักส่วนคนมีแฟนมีคู่ค่ะคนมีแฟนมีคู่ก็ต้อง อดทนนะคะความรักมันอาจจะมีสถานการณ์ที่มันตึงเครียดไม่มีความสุขนะไม่มีอิสระไม่รู้สึกว่าไม่พอใจรู้สึกว่ามันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่จะเคลียร์ให้จบในวันเดียวก็ไม่ได้นะคะก็ต้องใช้ความอดทนกันต่อไปนะคะพยายามสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาหรือว่าบางทีก็ถ้าตรงไปตรงมาแล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าคำพูดบางอย่างการกระทำบางอย่างมันขัดใจมันบาดหูกันก็เงียบๆนิ่งๆแล้วก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ สุขภาพค่ะวันนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ดวงสุขภาพไม่ดีค่ะทำบุญนะคะทำบุญแบบไหนก็ได้นะคะนะเอาที่เราสะดวกนะคะจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของสุขภาพนะคะทำให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้หรือบางทีถ้า ดวงสุขภาพเบาๆหน่อยนะแล้วแต่พื้นดวงแต่ละท่านด้วยนะคะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะเอาเป็นว่าทำบุญแล้วก็ดูแล ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราคาดหวังนะคะบางทีเราคาดหวัง 100% นะคะมันไม่ได้ถึง100อาจจะได้ 20% 30% หรือบางท่าน 10% คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ยุติธรรมไหมมันได้มาไม่แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่คุ้มแรงเราเลยอะไรแบบนี้นะคะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะสิ่งที่เราคาดหวังต้องยอมรับค่ะมันเป็นอะไรที่เราได้เท่านี้จริงๆนะคะวันนี้ คนเกิดวันอังคารค่ะ84 83และ48 เลข2ค่ะ The High Priestess นะคะ อัศวินดาบแล้วก็เลข0ค่ะ The Fool ค่ะ การงานคนเกิดวันอังคารนะคะ อารมณ์ไพ่ทั้งสองสำรับมาอารมณ์เดียวกันนะคะ ทั้งผู้ชายวันอังคารทั้งผู้หญิงวันอังคารนะคะ วันนี้ไม่ค่อยกระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะคะ ใช้ความรู้สึกเป็นหลักนะคะ พอใจที่จะทำก็ทำไม่พอใจฉันก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคุณชอบที่จะใช้ความคิดนะอยู่คนเดียวทำงานคนเดียวแบบโดดๆคิดคนเดียวประเมินคนเดียวนะคะไม่ค่อยอยากที่จะสุงสิงวุ่นวายกับใคร เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ทำงานด้านศิลปะนะทำงานส่วนตัวนะคะเป็นฟรีแลนซ์ทำงานที่แบบว่าไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเนี่ยจะทำได้ดีนะคะทำได้ดีแล้วก็ ทำอย่างมีความสุข เพราะว่าอะไรที่คุณทำแล้วคุณไม่มีความสุขคุณก็จะไม่สนใจแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทำงานที่จะต้องประสานกับคนอื่นทำงานเป็นทีมพวกนี้เราอาจจะต้องเขาเรียกว่าลดความเป็นส่วนตัวของเราลง แล้วก็นะปรับตัว ปรับความรู้สึกของเราให้ทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างให้มันราบรื่นนะคะ กระตุ้นตัวเองหน่อยก็แล้วกันนะคะนะเรื่องของการเงินอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าก็ยังมีแนวทางที่ดีนะคะ มีจับจ่ายใช้สอยนะคะ เงินไม่ขาดมือค่ะวันนี้เพียงแต่ว่ามันต้องเหนื่อย และบางทีอาจจะต้องอาศัย connection หรือว่าต้องมีคนช่วยนะมีโอกาสที่จะบรรลุข้อตกลงทางการเงินตามที่เราต้องการนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาง่ายๆเนาะบางทีมีคนช่วยคุยมีคนช่วยประสานหรือบางทีเราเองเราต้องวิ่งเต้นเองนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเหนื่อยแต่ว่ามีเงินมีทองใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ คนโสดก็เป็นพลังงานไพ่มันออกมาเป็นพลังงานคนโสด โสดแบบมีความสุขมีความสุขกับความโสดนะคะไม่ได้คิดว่าจะต้องไปรีบร้อนมีแฟนหรือว่ามีคนมาคุยเราก็ยังคุยแบบคุยผ่านๆคุยพอให้สนุกสนุกนะคะนะมีโอกาสมีคนคุยนะเพียงแต่ว่าบางทีหรือบางทีถ้าเราจะจีบใครสักคนนะอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็คุยกับเรานะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้จริงจังอะค่ะเอาเป็นว่ามีความสุขกับความโสดไปก่อนอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับความรักนะคะนะความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะต้องมีระยะห่างที่พอเหมาะพอควรนะคะไม่ต้องตัวติดกันไม่ต้องไปวอแวไม่ต้องไปคาดหวังอะไรซึ่งกันและกันนะคะต่างคนต่างใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองต้องการนะเรามีความสุขแบบไหนเราทำแบบนั้นนะคะบางทีเราไม่ต้องไปสนใจว่านะแฟนเขาจะมีความสุขไหมหรือเขาจะพอใจหรือเปล่านะเราคุณแค่คุณมีความสุขกับการทำแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ต้องปล่อยให้แฟนคุณเขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำด้วยนะคะ เขาทำในสิ่งที่เขามีความสุขด้วยนะคะเอาเป็นว่ารักษาระยะห่างที่มันพอดีนะคะแล้วก็จะมีความสุขทั้งคู่ค่ะ สุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะจุดอ่อนนะคะอยู่บริเวณ ข้อนิ้วข้อมืออะไรพวกนี้นะคะที่อยู่บริเวณมือค่ะอาจจะมีข้อติดติดขัดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะดูแลกันตามอาการ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะนะวันนี้เป็นวันที่อาจจะ ถ้าเป็นรถนะคะถ้าเปรียบตัวคุณเป็นรถเนี่ยวันนี้ถึงเวลาต้องเติมน้ำมันนะคะนะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเสริมสร้างกำลังใจกำลังกายของเรานะคะนะตัวคุณเรียกว่าเป็นรถที่ถึงเวลาต้องเติมน้ำมันแล้วเพราะถ้าไม่งั้นอ่ะวิ่งไม่ไหวนะคะต้องหยุดอยู่กับที่นะคะอันนี้คือการเปรียบเทียบเนาะลองไปปรับคำเปรียบเทียบเนี่ยเข้ากับสถานการณ์ของเราว่าเอ๊ะเราต้องเติมน้ำมันอย่างไรนะคะให้กำลังใจตัวเองนะคะนะดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อที่จะมีพลังมากพอที่จะจัดการสถานการณ์ในวันนี้นะคะ คนเกิดวันพุธ58ค่ะ35และ78เลข9นะคะ9ถ้วยค่ะ เลข2 2ถ้วย เด็กถือเหรียญค่ะ การงานคนเกิดวันพุธนะคะวันนี้เน้นทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างสบายใจทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะปัญหาหนักๆไม่มีอุปสรรคไม่มีนะเพียงแต่ว่านะปัญหาที่อาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือหน่อยเล็กๆน้อยๆคือเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณต้องคุยกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นนะเราอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากทำงานร่วมกับคนนี้เราไม่ชอบนะเราไม่สบายใจที่ทำแต่ว่ามันต้องอดทนนะคะมันต้องอดทนหรือบางทีเราอาจจะได้ทำงานร่วมกับคนที่บางทีเขาไม่ได้อยากทำงานกับเราแต่เราอยากทำงานกับเขานะคะการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปได้ด้วยดีเนี่ยนะต้องปรับในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์ตัวเองนะคะนะความสะอาดความสวยความหล่อความเป็นเขาเรียกว่าความเรียบร้อยความเป็นคนที่น่าเข้าหาน่าอยู่ใกล้น่าทำงานด้วยนะคะต้องปรับลุคของตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะภาพลักษณ์ของเราคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้การทำงานร่วมกับคนอื่นมันราบรื่นเนาะ เรื่องของการเงินสบายค่ะนะอาจจะไม่ได้ไพ่เงินเป็นหลักขึ้นมานะคะแต่ว่าก็ได้มาตามสมควรเนาะอยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะคะนะการที่มีคนคอยสนับสนุนก็มีเพราะฉะนั้นวันนี้มีความสุขนะคะมีความสุขในการใช้เงินเนาะนะ รายจ่ายของเรานะคะอาจจะเน้นไปเรื่องของความบันเทิงความสนุกสนานอาจจะจ่ายเยอะหน่อยนะคะก็ต้องระวัง ในอนาคตด้วยเพราะเนี่ยมันเพิ่งจะต้นเดือนนะคะดังนั้นความสนุกสนานความบันเทิงนะเฮฮาปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะก็ให้มันอยู่ในงบประมาณที่วางแผนเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ เรื่องของความรักค่ะคนโสดนะคะอาจจะยังไม่ได้สนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีคนเข้ามาแหละบางทีอาจจะเจอคนที่บางทีรุ่นน้องที่ทำงานมาทางสายงานเดียวกันแต่บางทีอาจจะเด็กกว่าเราหรือบางทีมันเป็นต่างวัยพวกนี้นะคะมีการเริ่มต้นพูดคุยแต่ว่าชอบหรือยังยังไม่ชอบนะคะแต่ว่ามันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในเวลาต่อไปนะคะ นะแต่ว่าคุณเองคุณก็มีความสุขแหละมันนิ่งๆแต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคนที่มีแฟนมีคู่ความรักก็ยังโอเคอยู่นะคะต้องประคับประคองต้องพยายามมีกิจกรรมร่วมกันนะคะวันนี้กิจกรรมในครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้มันเกิดความแน่นแฟ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวหรือความเป็นแฟน มันจะช่วยทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมันดีเรามีความสุขแฟนมีความสุขนะคะอาจจะทำงานน้อยลงหน่อยนะคะเพื่อที่จะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเนาะ สุขภาพค่ะสุขภาพถือว่าแข็งแรงนะคะจุดอ่อนอาจจะอยู่บริเวณ ภายในช่องอกภายใน ส่วนอกของเรานะบางท่านโอ้ยมีเจ็บเสียดหัวใจพวกนี้นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะก็ดูแลตามอาการนะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้เป็นวันที่จะต้องปล่อยวางสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์กับเราไม่เกิดประโยชน์กับชีวิตเรานะคะนะทิ้งไปให้หมดนะคะนะอะไรที่มันรกหูรกตารกใจรกชีวิตปล่อยไปทิ้งไปนะคะปล่อยวางซะนะแล้วมันก็จะเหลือแต่สิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตเรานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลเป็นข้าวของหรือว่าเป็นสถานการณ์นะคะนะไม่มีประโยชน์ปล่อยไปให้หมดค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดี 1 2 3 6 และ 18 ราชาไม้ค่ะ เลข8นะคะ8เหรียญอัศวินเหรียญการงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะณวันนี้ถือว่าเป็นวันที่งานดีงานโดดเด่นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนแล้วตัวคุณเองดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้เต็มที่นะคะความเป็นคนเก่งความเป็นผู้นำความมั่นอกมั่นใจในตัวเองความทะเยอทะยานต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุยเลยนะคะถือว่าเป็นวันที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่มืออยู่หมัดเนาะนะสำหรับคนที่คาดหวังข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะนะการเสริมดวงทำบุญเสริมดวงนะคะบริจาคโลหิตบริจาค ช่วยเหลือสภากาชาดไทยบริจาคเงินกับโรงพยาบาลกับคนเจ็บป่วยนะคะน่าจะถือว่าเสริมดวงในเรื่องของการงานมีโอกาสที่เขาเรียกว่าสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ ทุกอาชีพนะคะทุกอาชีพนะในเรื่องของการเงินดีมากนะคะความมั่นคงมีจับจ่ายใช้สอยนะคะนะแต่ว่ามันต้องขยันต้องทุ่มเทแล้วก็ต้องพยายามที่จะ ใช้ความอดทนในการหาเงินนะคะฝีมือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางของคุณต่อให้เป็นสิ่งที่คือมันเป็นสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดแล้วคุณถนัดคุณเชี่ยวชาญเป็นงานฝีมือโดยเฉพาะของคุณเนี่ยสามารถที่จะหยิบจับมาแล้วก็ทำอย่างจริงจังแล้วมันจะได้เงินได้ทองแล้วมันจะเติบโตก้าวหน้าได้นะคะในเรื่องของการเงินเนาะ ปัญหาคืออะไรนะคะจุดอ่อนหรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นคือเรื่องของความก็เรียกว่าความโลภนะคะนะระวังความโลภนะอยากได้อยากมีอยากที่จะร่ำจะรวยโดยที่บางทีมันมีความเสี่ยงคือยิ่งผลตอบแทนสูงความเสี่ยงที่จะเสียเงินเสียทองก็มีนะคะมันเป็นไพ่ของคนที่เสี่ยงโชคเรื่องของการพนันพวกเนี้ยนะคะหวังผลที่มันเขาเรียกว่ามีความเสี่ยงโอกาสได้เงินก็เยอะแต่ว่าโอกาสที่จะเสียเงินก็เยอะเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ มีการประเมินความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนหรือการหาเงินหาทองหน่อยเนาะ ความรักค่ะความรักนิ่งๆส่งๆนะคะคนโสดนะ รอบตัวคุณก็มีแต่เพื่อนร่วมงานเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันหรือบางทีมันมีคนวนเวียนอยู่รอบตัวอาจจะมีเล็งๆกันอยู่บ้างแต่ว่ามันเป็นช่วงมันไม่ใช่ช่วงของการจีบมันเป็นช่วงของการเล็งกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันดูนิสัยใจคอกันมันนิ่งๆเงียบๆบางทีต่อให้คุณ แอบรักแอบชอบแอบมองใครอยู่ก็ไม่ได้กล้าที่จะ <laughs> ไม่กล้าที่จะ เปิดเผยและถามว่าอ่ะมันเป็นวันที่ฤกษ์ดีสำหรับเปิดเผยไหมไม่ใช่ฤกษ์ดีนะคะเป็นวันที่นิ่งๆเงียบๆเหมือนเดิมนะคะเรียนรู้กันไปก่อนนะคะนะบางทีมันก็วนเวียนอยู่รอบตัวเรานั่นแหละนะคะคนที่บางทีเราไม่สนใจเขาแต่เขาอาจจะแอบสนใจคุณอยู่ก็ได้ลองมองไปรอบๆตัวนะคะ ความรักคนมีแฟนมีคู่นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะมีความรักที่มั่นคงนะคะไม่หวือหวาไม่โรแมนติกอาจจะน่าเบื่อเล็กๆแต่ว่าอย่างน้อยมันไม่มีอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะคะคุณก็มีกิจวัตรของคุณแฟนคุณก็เช่นเดียวกันนะคะก็ยังคงใช้ชีวิตกันแบบเดิมนะคะ สุขภาพนะคะระวังปัญหาภายในช่องปากนะคะเป็นพิเศษเนาะมันเป็นจุดอ่อนวันนี้ค่ะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะวันนี้ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะคลี่คลายได้ภายในวันเดียวไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ภายในวันเดียวมันอาจจะมีความชัดเจนมีความคลุมเครือรอนะคะ ปัญหาไหนแก้ไขได้แก้ไขไปปัญหาไหนแก้ไขไม่ได้รอนะคะรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนแล้วก็ค่อยว่ากันในวันต่อๆไปนะคะ คนเกิดวันศุกร์ เลข5ค่ะ41และ85 10นะคะ10ไม้ค่ะ เดอะซันค่ะ19เลข3นะคะ3ถ้วย การงานคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้นะคะถือว่าความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะอันนั้นก็ต้องทำอันนี้ก็ต้องจัดการนะคะงานเยอะงานยุ่งแทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะสิ่งสำคัญคือต้องมีการแบ่งงานนะคือบางทีสิ่งที่คุณต้องทำมันไม่ใช่แค่งานส่วนตัวของเราบางทีมันเป็นงานส่วนตัวงานส่วนรวมงานภายในองค์กรหน่วยงานซึ่งบางทีมันมาลุมมาตุ้มอยู่ที่คุณคนเดียวอะค่ะหรือบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าเรารวบมาทำคนเดียวหรือเปล่านะคะหรือบางทีโดนทิ้งภาระให้หรือเปล่านะต้องมีการจัดสรรงานแบ่งให้คนอื่นด้วยนะคะนะเรียกว่า ถ้าคุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้คนเดียวเนี่ยคือบางทีมันก็ไปได้แหละงานแต่ว่าบางทีความสำเร็จมันอาจจะมาช้าหรือบางทีมันเหนื่อยเกินไปนะคะนะเอาเป็นว่าช่วยกันคนละไม้คนละมือกับคนอื่นกันแล้วกันหรือบางทีบางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ นอกจากงานตัวเองแล้วอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะต้องช่วยเหลืองานส่วนรวมก็เลยอาจจะทำให้เราเหนื่อยมากกว่าปกติก็เป็นไปได้นะลองดูว่าจะมีคนช่วยเราได้หรือเปล่านะคะถ้าไม่มีคนช่วยเราได้ก็ต้องอดทนแล้วก็คิดซะว่าเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะมันอาจจะส่งผลดีต่อเราในอนาคตนะคะ เรื่องของการเงินการเงินดีมากมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะทั้งโชคจากเรื่องของการงานและจะคืองานสำเร็จได้เงินได้ทองนะคะมีจับจ่ายใช้สอยดีอยู่แล้วนะคะหรือว่าคนที่มีพื้นดวงในเรื่องของโชคลาภอะไรพวกเนี้ยนะคะก็ถือว่าวันนี้นะพื้นดวงเนี่ยดีนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะถือว่าวันนี้มีโชคในเรื่องของการเงินนะคะหยิบจับอะไรมีโอกาสได้เงินได้ทองหรือว่านะมีโอกาสดีๆทางการเงินเข้ามานะอย่างน้อยก็เรียกได้ว่า มีความสุขนะคะมีความสุขทั้งเงินที่ได้รับมีความสุขทั้งได้เงินที่จ่ายออกไปนะคะมีความสุขทุกรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินค่ะพอใจมาก เรื่องของความรักดีเช่นเดียวกันนะคะมีความสุขค่ะคนโสดวันศุกร์นะคะมีโอกาสเจอมิตรภาพดีๆนะคะต่อให้เราอยากเจอหรือไม่อยากเจอก็จะมีคนที่อยากเจอมีคนอยากคุยมีคนอยากจีบมีคนที่แบบว่ามอบมิตรภาพดีๆให้เรานะคะโอกาสในการพัฒนามีอยู่แล้วนะคะอยู่ที่คุณเปิดใจหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะคะนะบางทีก็วนเวียนคนเคยคุยกันบางทีอาจจะมีนัดเดทนัดกินข้าวนะบางทีมีเปิดตัววันนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ที่ใจคุณว่าคุณอยากจะเปิดตัวไหมคุณอยากจะคบเกินเพื่อนหรือเปล่านะวันนี้มีสิ่งดีๆความรู้สึกมีความสุขแน่นอนนะคะ นะความรักคนมีแฟนมีคู่ดีเช่นเดียวกันนะคะช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวหรือว่าถ้าไม่ได้เจอกันก็มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจหรือต่อให้ ได้เจอกันก็มีความสุขเช่นเดียวกันคุณมีกิจกรรมของคุณแฟนคุณมีกิจกรรมของเขาก็มีความเข้าอกเข้าใจหรือบางทีออกงานด้วยกันเข้าสังคมนะคะนะเรียกว่ามีความสุขในทุกสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สุขภาพนะคะสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะวันนี้หากคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามแต่นะคะทางออกทางแก้เนี่ยคืออยากให้คิดเอาไว้ก่อนว่าปัญหาอาจจะเกิดจากตัวเราเกิดภายในตัวเราจากการกระทำของเราจากมุมมองของเรานะหรือบางทีจากภายในหน่วยงานภายในองค์กรพวกนี้นะจะหาทางออกหาทางแก้เนี่ยนะก็ต้องแก้ที่ตัวเองแก้ที่ภายในหน่วยงานภายในองค์กรนะคะแล้วก็ต้องพยายามตัดไฟแต่ต้นลมด้วยนะเพราะว่าปัญหามันบานปลายได้เร็วนะคะ คนเกิดวันเสาร์51ค่ะ40 39 เลข7ค่ะ7ดาบค่ะ เลข9 9ดาบอัศวินถ้วยค่ะการงานคนเกิดวันเสาร์ค่ะวันนี้ตัวคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะความสำเร็จนะคะจากความทะเยอทะยานความเอาจริงเอาจังนะคะจากความสามารถของคุณล้วนๆทั้งความสามารถทั้งเสน่ห์ทั้งอะไรก็ตามแต่มันเป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะยิ่งถ้ามีการแข่งขันเนี่ยคุณได้รับชัยชนะนะคะแต่ว่าเราเองเราต้องดึงพลังออกมาด้วยนะคะคือมันก็ไม่ง่ายแหละแต่ว่าขอแค่เราอยากชนะเราอยากทำนะเราอยากทำเราอยากสำเร็จเนี่ย top form อยู่แล้วนะคะนะคนรอบข้างคนอื่นนะคะ ยอมรับในความสามารถของคุณนะคะเรียกว่า ถ้าชนะก็ชนะด้วยเป็นเอกฉันท์ทุกคนยอมรับในความสามารถของคุณเนาะสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรนะคะคือบางทีความโดดเด่นของคุณอาจจะทำให้มีคนอิจฉาริษยาเขายอมรับความสามารถของคุณแหละแต่ว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าพูดลับหลังนะคะหรือทำอะไรลับหลังเราอิจฉาเราเอาเปรียบเราหาผลประโยชน์จากเราเนี่ยนะก็ต้องระมัดระวังด้วยรักษาผลงานของตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าคือบางทีคนที่พยายามเลื่อยขาเก้าอี้เราก็มีเนาะเพราะความโดดเด่นความเก่งของคุณนะคะก็ต้องระวังรักษาผลประโยชน์เรื่องการงานของตัวเองด้วยส่วนเรื่องของการเงินนะคะนะวันนี้ถือว่าการเงินดีนะคะนะอาจจะได้เงินจากความสำเร็จของงานนะคะการเริ่มต้นการลงทุนการเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่พวกนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองในอนาคตแต่ถ้าสำหรับวันนี้เองบางที ลองนึกถึงว่าสมมติว่าคุณเปิดตัวสินค้าใหม่พวกนี้มันก็เหมือนกับเราลงทุนใหม่ใช่ไหมคะนะในส่วนของรายรับเนี่ย เงินที่จะเข้ามาหรือผลตอบแทนอาจจะทำให้เราไม่สบายใจว่าไอ้ที่ฉันลงทุนไปเยอะๆเนี่ยมันจะได้กลับคืนมาไหมอย่าไปคิดในแง่ร้ายอย่าไปคิดในแง่ลบนะคะเพราะว่าโอกาสในการที่จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองนะมีสูงอยู่แล้วแต่มันมีแนวโน้มว่าเรากังวลใจไปเองเราคิดมากไปเองนะอาจจะเป็นไปได้ว่าบางทีรายจ่ายมันเยอะอะเนาะรายจ่ายมันเยอะก็เลยทำให้ไม่ค่อยสบายใจว่าเอ๊ะตั้งแต่ต้นเดือนเลยทำไมรายจ่ายเยอะจังเลยนะคะหรือบางท่านก็ลงทุนไปแล้วอาจจะนะลงทุนเยอะไปหน่อยทำให้รู้สึกไม่มั่นใจพวกนี้นะคะให้กำลังใจตัวเองนะคะมันมีให้จับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วและอนาคตมันก็จะโตมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแหละนะเพียงแต่ว่าวันนี้เราเองก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นในเรื่องเงินเงินทองทองเนาะ ความรักค่ะคนโสดนะคะคนโสดวันเสาร์วันนี้มีโอกาสที่จะมีความรู้สึกดีๆมีความสุขนะคะนะสายงานเดียวกันแหละนะคนที่เคยคุยกันแหละนะบางทีมีจีบ เริ่มแสดงออกว่าชอบนะคะอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบว่ารุกจีบแต่ว่าเริ่มแสดงออกและมีคำพูดที่บอกมีคำพูดมีการแสดงออกที่ทำให้คุณรู้ว่า เขาสนใจคุณหรือบางทีคุณเองคุณอาจจะรู้สึกดีกับใครบางคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะอาจจะเริ่มพูดดีๆเริ่มแสดงออกให้เขาเห็นว่าเราสนใจเขาหน้าโน่นนี่นั่นนะคะมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะฟินมีความสุขโรแมนติกนะเพียงแต่ว่าการที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปถึงขั้นเป็นแฟนหรือว่า รุกมากกว่านี้อาจจะยังไม่ใช่วันนี้วันนี้มันเป็นแค่เขาเรียกว่าการแสดงความรู้สึกที่มันพอดีพอดีนะคะก็มีความสุขตามอัตภาพแหละ ความรักคนมีแฟนมีคู่มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะนะใช้เวลาร่วมกันมีความเข้าอกเข้าใจหวานโรแมนติกก็พอดีพอดีนะคะไม่โดดเด่นมากแต่ว่ามันเป็นความสุขอะค่ะ เอาเป็นว่าราบรื่นแหละ เรื่องของสุขภาพนะคะระวังเรื่องของการปรับตัวนะคะบางทีอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศมันไม่นิ่งหรือสภาวะอากาศที่มันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของบรรยากาศอากาศฝุ่นควันนะคะเมฆฝนหรือว่า อากาศหนาวอากาศร้อนพวกนี้นะคะร่างกายเราอาจจะปรับตัวไม่ทันอาจจะทำให้เจ็บป่วยได้เนาะคือบางทีวันหนึ่งมันต้องเจอหลายสถานการณ์นะคะ ลูกเต๋าออราเคิลสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้ต้องยอมรับว่านะบางเรื่องบางสถานการณ์มันเป็นภาพขอทานนะคะอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะเป็นภาพขอทานเนาะนะจำเป็นต้องเอ่ยปากขอความช่วยเหลือถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันจะเสียศักดิ์ศรีไหมต้องขอให้คนอื่นช่วยบางทีมันก็จำเป็นนะคะเพื่อให้ทุกอย่างมันราบรื่นเพื่อให้ทุกอย่างมันไปได้ดีนะคะ ดวงประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเช่นเคยนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ